โดนเพื่อนแกล้งอีกแล้ว EP 5
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่หมอเลย
ฉันจะไปหยิบกระเป๋าบอสนะ
จัดเลยเดี๋ยวไปช่วย
โอเคได้มาแล้ว
รีบเอาไปซ่อนกันเถอะ
ไปพวกเรา 10 นาทีต่อมา เมื่อบอสกลับมาที่ห้องเรียนไม่เห็นกระเป๋าตัวเอง
อ้าวกระเป๋าเราหายไปไหนนะ ทำยังไงดีเงินค่ารถเมล์เราอยู่ในนั้น ถ้ากระเป๋าหายเราจะกลับบ้านยังไง
บอสน้ำตาคลอรู้สึกได้ว่าคงโดนแกล้ง
วันนี้เราคงต้องได้เดินกลับบ้าน
ในขณะที่เจมส์และเพื่อนของเขาไม่สนใจว่าบอสจะเดือดร้อน กลับพากันวิ่งเล่นและกลับบ้านโดยไม่สนใจบอส บอสเดินกลับบ้านจนเท้าบวมแดงแต่บอสก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย เช้าวันต่อมา
บอสวันนี้ทำไมไม่เอากระเป๋ามาโรงเรียน
ใช่ใช่แล้วแกจะเรียนยังไง
คุณครูมาแล้ว นั่งเร็ว
คุณครูให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมา แต่บอสไม่มีอะไรเลย
อ้าวนายบอสทำไมไม่เอาหนังสือขึ้นมา
คือว่าผมไม่ได้เอามาด้วยครับ
เป็นนักเรียนต้องเตรียมตัวมาเรียนสิคะ ไม่เอาหนังสือมาจะเรียนยังไง
บอสทำหน้าเศร้าเก็บความเสียใจ
เรียนเสร็จต้องทำความสะอาดห้องนะ ถือเป็นการทำโทษ
ครับคุณครู
บอสได้แต่ก้มหน้ารับคำคุณครู หลังเรียนเสร็จ บอสก็มาทำความสะอาดห้อง และเจมส์กับเพื่อนก็เดินมาหาบอส เจมส์ทำแก้วน้ำหล่นบนพื้นที่บอสกำลังกวาดอยู่
อุ้ยแก้วน้ำหล่น ฮ่าฮ่าฮ่า
เจมส์นายระวังหน่อยสิ อุ้ยฉันเผลอทำขยะหล่นฮ่าฮ่าฮ่า
นายก็ไม่ระวังอีกคน อุ้ย ฉันเผลอทำกระเป๋านายหล่นฮ่าฮ่าฮ่า
กระเป๋าของบอสที่หายไป แต่เพื่อนเอามาทิ้งกระจัดการจายเต็มห้อง เจมส์และเพื่อนเตะหนังสือบอสกระจายทั่วห้องแล้วเดินจากไป
กระเป๋าของฉัน ทำไมพวกนายต้องแกล้งฉันด้วย ฉันผิดอะไร
บอสนั่งร้องไห้ที่ห้องคนเดียวด้วยความเสียใจ
บอสโดนแกล้งหนักกว่าเดิม ติดตามตอนต่อไป EP 6